Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
Hello โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเฮ้ยเสียงใครกรีด
ไม่รู
<laughs> โอ้เคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม uke-uke แล้วก็พี่ขวัญ KNcrazy นะครับผม
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันใน Roblox มินิเกมที่ชื่อว่า Elevator Source นั่นเองอุ๊ย
อู
เสียงอะไรดังจึง
้ <laughs> ไม่รู้ว่าเธอแต่เรารู้สึกว่าอ๋อเขาอยากจะหาอะไรกินปะเราต้องเข้าลิฟต์ค่ะมา
ไอ้ว่าซัมเอ้ยเต็งโอ้โห
มาเร็วคนนะเต็งลิฟต์ปิดเต็งลิฟต์เข้าไปไม่ได้
เดี๋ยวนี้จะดู เต็งเห็นตรงนู้นไหมมีหน้าคนอยู่รูปหน้าคนเนี่ย
อะไร เหรอ มันมืดมากเลยอ่ะเขามองไม่เห็นเลยอะ
<laughs> โอ้ ยลิปปิดลิปปิดลิปปิด อันนี้เราเปิดกล้องด้วยนะน้องๆจะได้เห็น
เฮ้ย
reaction พี่นะอันนี้มันเป็น
โอ
มินิเกม้ที่มันไม่ได้ต้องเล่นอะไรนะลิฟต์มันจะเปิดเรื่อยๆแล้วให้เราดู
ใช่ อ้าวเห็นตัวเองอ่ะ
อะ กระจกอะไรเอ้ยแล้วทำไมแขน
ฮัลโหลเออทำไมแขนอย่างเงี้ยฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
ทำไมแขนสลับอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แขนสลับอ่ะ
เฮ้ย ใช่น่ากลัวมากดูดิ
สวัสดีครับผมเป็นมนุษย์แขนสลับข้าง <laughs> อ่ะ
ใช่ ใช่อุ้ยเสียดายเรามาไม่ทันชั้นหนึ่งอ่ะเธอตอนนี้มันขึ้นไปชั้นสี่แล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรมีหลายชั้นให้ดูนะต่อไปเป็น
ใช่ค่ะ
ชั้น 4นะครับผม
ชั้นที่สี่แดงลิฟต์เปิดแล้ว
ไป โอ้
อะไรอ่ะอ๋องานวันเกิด
Happy birthday โอ้ Happy birthday ครับคุณเหลือง
Happy birthday to you
ครับ เฮ้ยนายเป็นโอตาคุใช่ไหม
Happy birthday to you
อ้าวแล้วรถไฟคาบกินแล้วอะ
อ้าว
รูปหล่น
อ้าวอ้าวงงเลย
โอ
งงเลยสิ้คะ
บ๊ายบายครับผมขอให้ไปสู่สุคตินะครับ
งงเลยสิคะ นั่นสินะคะ
อุ๊ยเพลง
โอ้โหเพลงนี้นี่ติดแน่นอนบอกเลย
โอ้ อย่าติดลิขสิทธิ์นะ
When I in my way เพลงนี้ใช่เลยทำน้องนี่ใช่เลยเราเป็นติ่งเพลงนี้
เปิดจะ มัน ตื้อตื้อตื้อ
ตื้อตื้อโอ้โอ้ it's crazy เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยทำไมเธอมาอยู่ในนั้นได้อ่ะ
มีคนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะเข้าลิฟต์อ่ะเขาจะเข้าลิฟต์อ่ะ
เฮ้ยอย่า อ้าว
โอ้ยน่ากลัวจังเลย น้องบอกว่าให้แอดหน่อย
คือถ้าเพลงเมื่อกี้ติดลิขสิทธิ์คือพวกพี่ก็จะไม่ได้เงินในการทำคลิปนี้ครับแต่ไม่เป็นไรพี่ทำให้น้องๆดูเฉยๆนะ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหแต่ดีนะมันทำให้เราได้ฟังเพลงฝรั่งพอๆที่เราไม่เคยฟังอ่ะ
บัมบัมบัม
ปมปมปม อาจารย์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 
ชั้นต่อไปชั้นหก โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
เฮ ยเฮ้ยโดนหย่อนโดนหย่อนแล้วโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกระทะทองแดงปะเนี่ย
เฮ้ยนายจะทำอะไรพวกเขาอ่ะนายจะทำอะไรพวกเขาอ่ะ เบาเสียงสักหน่อยดีกว่าเสียงดัง
ไหนยังไม่เปิดสักทีประตู
เหมือนมาดูพวกพี่บ้าไม่ได้มาดูพวกพี่เล่นเกม
ใช่ชั้น7แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยสนามเด็กเล่น
นี่ได้ ไอติมลง โอ๊ยสงสารเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่เดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่
โอ้ยตายตาย ตาย
เดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ลูกเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่โอ๊ยตายแล้วเหรอโอ๊ยเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่
เฮ้ยเป็นไรตายอ่ะแค่จิ้มเลยดิ
What
ใจสลายแบบ
ใช่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็ได้
อ๋อ ไอติมหล่นค่ะ
ที่เรื่องซิงมีร้องเพลงนี้ว่ะ
อ๋อ
Crazy but he my number ที่เม่นมันร้องอ่ะ เราเข้าโอ๊ยไม่ครับ
อ๋อ เฮ้ย
ไม่ครับเขาอยากเราไปอยู่ในโลกไหมครับ
ไม่ครับเชนทีเฮ้ยระเบิดได้เลย
ไม่อยากไปอยู่ในโลกไหมครับ
ระเบิดไปเนี่ย
โอ้โหไม่รู้มีแต่ TNT แต่ไม่เห็นระเบิดนะเฮ้ยส
โอ้ สตีฟ
ตีฟสตีฟจะเข้าลิฟต์ด้วยเหรอโอ๊ยสตีฟเข้าลิฟต์ด้วย
เอ้ยสตีฟเข้ามา
สตีฟเข้ามาอ้าวสวัสดีสตี
ฮัลโหลสตีฟ
ฟจำเราได้ไหม
เฮ้ย
เราชื่อขวัญไงสตีฟ
KNcrazy ไงคนดังอ่ะร้านซับอ่ะ
ใช่
เฮ้ยอ้าวอ้าว
ใช่ สตีฟไปกับเราใช่ไหม
อ้าว
อ๋อสตีฟไปด้วยค่ะสตีฟไปด้วยใช่
อยู่เลยเหรอ สตีฟไม่ได้เหรอ
<laughs> สตีฟบอกขอติดไปด้วยนะโอ้สตีฟตัวใหญ่มากอ่ะ
เออโกนเขาหน่อยไหมสตีฟตอด
จอ
สตีฟบอกว่า
<laughs>
ขอผมไปอยู่ด้วยนะครับผมอยากขึ้นลิฟต์
ตอนนี้เนี่ยเรามายืนหน้าประตูดีกว่านะยืนบังไม่คนอื่นเห็น
แล้วก็ปลิปเปิดก็ผลักตุ๊บ
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ดูดอันนี้ดูด
อุ้ย ดูไปไหนอะ
อ้าว โดนดูดของน้องอวกาศเห็นดวงจันทร์ตายเลยอ่ะเข้า
งงใจ ไปเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
เอามาตายทุกคนเลยนี่นา
เออตายทุกคนเลยงงเลยอะ
เดินดูดโอ้มาถึงมีเพลงเลย
โอเคชั้น10ต่อนะคะ
สมเบียเยเยเจจอตาตา
เฮ้ยเพลงนี้ก็เพลงดัง สตีฟจะลงชั้นไหนสตีฟคะ
ทำไมนายไม่โดนดูดไปอ่ะ
เออทำไมนายไม่พูดจาทำหน้าบึ้งตึงเฮ้ย
ก็ดีขาผมติดกาวตาช้างนะครับ
อะไรอ่ะ มันเหมือนแบบ
ระเบิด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 แน่เลยระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดเหรอ ระเบิดเหรอ ระเบิดเหรอ
ระเบิดระเบิดตูม
โอ้ยจริงด้วยเฮ้ยระเบิดอะไรทางลับ
เฮ้ยเงิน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 
อ๋อเฮ้ยทำไมน้องคนนี้เขาผิว
ตู้เซฟ เปลี่ยนเพลงหน่อยครับ
บานานาบาบานานา
เออ คุณเป็นดีซ่านใช่ไหมครับ
มินเนี่ยนกันเลยทีเดียว
โอ้ยมีลิงด้วยอ่ะ เฮ้ยลิงที่อยู่ไหนนี่เปล่า
มินเนี่ยนเลยอ่ะ
Pirates of the Caribbean
เออ Pirates of the Caribbean
เฮ้
อุ้ยอุ้ย
จมดิน
โอ้เออ เอ้ยเอ้ยแล้วมันก็เต้น
โอ้โยโยตือโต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 
อุ้ยอุ้ย ทำไมเหมือนเราทำท่าตามเขาด้วยอะ
เออน่าจะใช่ตึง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  เพลงอะไร
ตื้อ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 ที่ประกอบเพลงไอ้ที่ประกอบหนังเรื่องไอ้นั่นน่ะ
Guardian of the Galaxy เหรอ
เออใช่ใช่
ไม่ใช่ใช่เหรอเพลงนี้
ตอนจบมีเพลงนี้
ใช่เหรอ
ตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยแต่เพลงนี้มันติด1,000,000%อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จี้พูด9 นาทีเองนะ
โอ้ย
อ้าว
อ้าวคนตายอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวนายออกไปทำไมอะโดนหินกิ้งทับเลยอะ
ใช่นายตายเลยอ่ะ
สตีฟมองอะไรสตีฟผมกำลังหาแมงสาบกินตามเสาอยู่ครับเฮ้ยนายกินแมงสาบเลยเหรอ
ตามเสา
ดูพี่ขวัญแต่งชุดอะไรมาเนี่ยยี่ใส่เสื้อในอ่ะ
ไหน
ที่มันเสื้อในนี่
สวยเอ้าทำไมมาให้ฆ่าฟันกันเองเหรอ
โอ้โหมัน ล็อก
เขาอยากกลับโลกจังเลยอ่ะเขาจะกลับโลกยังไง
เต้เขาอยากว่าเต้
เต้เต้ฉันลุกขึ้นมาข้างบนทำไม
น้องอาจจะไม่เคยได้ยินเสียงน้องซุงนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากเฮ้ย
ซู
เปอร์แมน
อ่ะ
อ้าว ซูเปอร์แมนโดนลาวากินไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวอะไรวะ เฮ้ยตื้อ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 ตาตาแต้วตาตาแต้วตาตาแต้วแต้วแต้ว
แต้ว แต้วโอ้ดำดำสเต็ป
ตื้อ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 
เอาคนนั้นหัวติดลิฟต์หัวติดลิฟต์ดูข้างบน
หน้าแนบลิฟต์เพลงหน้าโดด
โดดดิโดดดิโดดดิโอ้โหระวังระวังลิฟต์พังโอ้ยน้ำหนักเยอะโอ้ยลิฟต์พังโอ้ย
โอ้ยเธอเดินมาก้าวเลยเดินไปก้าวเลย โอ้ยลิฟต์สั่นลิฟต์สั่นลิฟต์สั่น
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ลิฟต์กระแทก
เราอย่าเล่นมุกเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิฟต์ไม่ดับ
ปิกาจู
ปิกาจูปิกาจูมานี่มานี่ปิกาจูมานี่ปิกาจูมานี่ ปิกาจูมานี่เร็ว
ปิกาจูอ้าว
โอ้ยสายฟ้าโอ้
เดินช็อต
ลิฟต์อ่ะอ๋อช็อตลิฟต์ให้ไฟติดขอบคุณนะปิกาจู
ขอบคุณนะปิกาจู
ขอบคุณนะ
ปิกาปิกา
บ๊ายบาย
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
น่ารัก
เฮ้ยเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์
ใช่แน่นอน ได้ยินเพลงนี้แล้วนึกถึงอะไรนะ Game แต่งตัวใช่ไหม เฮ้ยอ๋อ police เหรอ
คุณตำรวจครับ
police
เฮ้ยหุ่นยนต์
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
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 ใจยายา อ๋อมันบอกว่าไส้กรอกฉันไปไหนไหนไส้กรอกฉันไปไหนไหน
ไส้กรอกฉันไปไหน
ผมไม่เอาไส้กรอกไปผมไม่เอาไส้กรอกไป
Do not press ห้ามกด
ห้ามกดอย่ากดนะอย่ากดนะเอ้ยมือบอลกดทำไม
ทำไมอะเขากดแล้วตายเหรอ
มีคนกดอ่ะ
อุ้ย
ลงระเบิดเลยอ่ะ
ไม่
ไม่อ่ะแล้วเราอยู่ไหนเนี่ย
เราไม่ได้อยู่ในโลก
อ้าว แต่เราอยู่ใน
นอกโลก
ผมไม่ได้อยู่โลกแต่ผมติดอยู่ในลิฟต์10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นลิฟต์ผมชอบขึ้นเรือชอบขึ้นเหนือผมไม่ชอบขึ้นลิฟต์10 20 30 40 ตื้อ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 
จุบ
อ้าว
เราตกลิฟต์อีกแล้วพี่แต่เรามาทำไม
แล้วก็หล่นลิฟต์
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยกระดูกเต้นอ้า
เฮ้ย
เต้นตามเราเต้นตามเฮ้ยมีคนวิ่งออกไป
ไปได้หรอ
เต้นด้วยครับ
ต้องเข้าแล้วเข้าลิฟต์ไม่ได้ เข้ามา
เราตัวจริงเราเต้นตาม
ไม่รู้ยาวอยู่นะเนี่ยตึ๊ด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 
ทำไมเพลงมันน่าเต้นจัง
ตึ๊ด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 
อะไรอ่ะมีคนนั่งอยู่ ฮัลโหลเฮ้ยเธอ เราอยากเข้าไปอยู่บ้านเธอจังเลยอ่ะเปิดให้เราเข้าไปหน่อยเด้
ใหญ่มากอ่ะ
แกมาพวกชนชั้นต่ำลงลิฟต์
ใครอ่ะ
เฮ้ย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 อ้าว
อ๋อขอขึ้นลิฟต์ด้วย
ไม่นายต้องจ่ายตังค์มาก่อน
ขอขึ้นลิฟต์ด้วยอ้าว
อ้าวเฮ้ยเธอเป็นไรอ่ะ
เธอมุดดิน
เธอมุดดินทำไมอ่ะเฮ้ยมุดลิฟต์ทำไมอ่ะ
เธอมุดลิฟต์
เฮ้ยเขามา เอาชูดสตีฟอ่ะเอาชูดเอาชูดกันเนี่ยเอาชูดกันอยู่อ่ะเอาชูดกันใหญ่เลย
ถึงจะติ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนอ้าวลิฟต์อ๋อต้องกระโดดเหรอโอ้ยใครบอกว่าไม่ต้องทำอะไรวะ
เฮ้ยถึงแล้ว
พี่เขาไปไม่ได้
เขาถึงแล้วว้าวว้าวว้าวเจ๊งจ๋ามาสิจ๋า
โอ้ยพี่มันตายอ่ะ
บ๊ายบายปิดลิฟต์แป๊บปิดค่ะปิ้งเขากดลิฟต์ปิดเองแหละ
เพลงนี้เพลงของบรูโนมาส
ถ้าเตงลงมาเตงจะเห็นว่าเราเต้นอยู่
เฮ้ยเฮ้ยบรรยากาศแบบ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
Slender Man เลยเนาะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าเสียงน่ากลัวมาก ฮัลโหล Slender Man ขึ้นลิฟต์ไหมคะ
ปิดลิฟต์ค่ะ
ไปแล้วลิฟต์ไปแล้ว
เพลงอะไร
อุ้ยชั้นต่อไปมันไม่ขึ้นเลข
เฮ้
ตึ๊ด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 
เออ Slender Slender Man เฮลเฮลอะไรอะ
โอ้ย
หายไปแล้ว
โอ้ย
มันหลอกเรานี่นา
เป็นห้องนอนค่ะแบบ
ห้องนอน
ลึกลับนิดนึงอ่ะน่ากลัวมาก
เป็นตัวอะไรออกมาหรือเปล่าอ่ะ
ใช่จะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า jump scare หรือเปล่า
เฮ้ยเธอมองใต้เตียงมองใต้เตียงดิมองใต้เตียงดิ
โอ้ยตอนนี้เตียงเป็นอะไรเอ้ย
ประตูประตูประตู ไฟดับ
ไฟดับไฟดับ
ปิดลิฟต์ค่ะ
เมื่อกี้อะไรหายไปอ่ะ
ปิดลิฟต์ค่ะปิดลิฟต์ค่ะ
อู้ Help me เฮ้ยเฮ้ยว้ามีรอยเท้ามา
ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์ค่ะปิดลิฟต์
มีเท้ามา รอยเท้าหายไปแล้วรอยเท้าหายไปแล้วโอ๊ยมาอีกแล้ว เฮ้ยรอยเท้าจะเข้าลิฟต์อ่ะ เฮ้ยถึงแล้ว
ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์ปิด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 ดิ เอาหยุดแล้ว โผล่กลางลิฟต์นั่นเลยเราหันหลังแป๊บ อะไรอ่ะ
โอ้โหต้องหน้าผู้หญิงเล่นยืนนิ่ง
คือเมื่อกี้มันเป็นรอยเท้าคนใช่ไหมแต่ว่าตัวที่มามันเป็นตัว Roblox เหลี่ยม
ๆ Roblox สี่เหลี่ยม มันยืนดูหน้าลิฟต์เฮ้ย
ว้าว
ว้าวทาโก้
ของกินเต็มเลย
ผลทาโก้
โอ้ดูเพลงชัวร์ยิน I go to
ว้าว
โย
เข้าลิฟต์ดีกว่า
มันบอกว่า
เดินกันได้
มันบอกว่า say the taco
ทาโก้ทาโก้
มันเป็นเพลงเธอทาโก้เหรอ
ไม่รู้ชีหรือว่าเขาก็แต่งขึ้นมามั้ง
เธอคราวนี้สตีฟเอาชุดเหลืองอ่ะ
เฮ้ย อ๋อนี่ไงฉันนี่เต้นได้ เต้นเซ็งชื่อแล้ว
เต้นเขาเต้นอยู่ปะ
เห็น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 อ่ะน่ารัก
โอ้โหดูมาร้องเพลง เราเต้นตามมัน เราเต้นตามมันอยู่ ตัวจริงแต่เราเต้นตาม เธอไม่เปิดกล้องอ่ะเธอเปิดกล้อง
ไม่ให้ว่า
คิดว่า
เฮ้ยทำไมคนที่หัวโตจัง
เฮ้ย เฮ้ย
หัวโตน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยฟันไอ้เก็บไปแล้วไปแล้ว ไปทางไหนไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ยหล่น
โอ้ยเล่นยากอ่ะมุมมองบุคคลที่หนึ่งอ่ะ
เอ้ยเราล้มอ่ะเจ๊ง เราตายแล้วเหรอ
ฮึบ ฮึบ
โอ้เราตายเออ เอ้ยสตีฟนายอย่าเอาชุชในเหลืองเลย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยนายตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมือ อ้าว มันหยิบเธอไปแล้วอ่ะ อ้าวเขาพาไปไหนมาเหรอ
ไม่รู้อ่ะก็ไปก็มีแต่ดำๆหมดเลยอ่ะ
ห้องผู้บริหาร เห็นออกไปดิเห็นเข้าไปดิเฮ้ยเป็ด อ้าว
บริหารเป็ด
What?
กับ
คุณเป็นบริษัทเป็ดใช่ไหมครับไอ้รีบ
บริษัทกำจัดเป็ด
เฮ้ย กินนี่เด็ดตื่นตื่นตื่นปังปัง ปังปัง มันเป็นเพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงปอนปอนปอน
What does Marcellus Wallace look like?
เฮ้ย โอ้ยมีคนโดนจับ
โอ้ปืน
มาเฟีย
โอ้โห
ของโตโร่ ของโตโร่
What ain't no country I ever heard of? They speak English and what?
เฮ้ย
What? English, do you speak it? Yes. Then you know what I'm saying.
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
Describe what Marcellus Wallace looks like.
ไม่เกี่ยวมันพูด
What? Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you. Say what one more time.
One more time.
Go on.
What?
เออ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย